ที่น้ำหนักเราขึ้นเพราะมีเธอมาอยู่ในใจเราไง
อะไร แค่นี้เหรอ
เสร็จแล้ว โอเคเดี๋ยวสวัสดีครับเดี๋ยวดู
สวัสดีครับ
เดี๋ยว สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมครูโน้ตนะครับ
สวัสดีครับผมโค้ชโดนะครับ
ครับผมครับลูกค้าเชิญ
อ๋อสวัสดีครับเชิญดูเคาน์เตอร์ด้านในเลยครับ
สวัสดีครับ ครับผม อ่า อ่า ครับวันนี้มากับหัวข้อ3วิธีเพิ่มลูกค้าได้ไม่จำกัด เท่ากับเพิ่มรายได้อืม
นี่
เอ๊ะเมื่อกี้แนะนำตัวไปยัง
แนะนำตัวไปแล้ว
<laughs> ครับครับผมครูโน้ตนะครับ
โค้ชโดนะครับ
ครับร้านเอลฟินฟาร์มห้าแยกพ่อขุนนะครับอืม
วันนี้มากับ3วิธีเพิ่มลูกค้าได้ไม่จำกัดเนาะ
ครับ อืมอืมเท่ากับเพิ่มรายได้อืม
ก็ โอเค
โอเค วันนี้
ก่อนที่จะไป
ระหว่างรอเพื่อนๆ
ระหว่างรอเพื่อนๆนะครับ
อืมอืม
เดี๋ยววันนี้เรามี
ต้อง
เครื่องดื่ม
อืมต้องเอาไว้ใกล้ๆเดี๋ยวไม่ได้ยิน
นะครับมาฝาก อ๋อโอเคเรามีสาธิตเครื่องดื่มนะครับ
อืม อืมอืม
วันนี้มี เมนูอะไรเมลอนโซดาเนาะ
อ่า ใช่ใช่เมลอนโซดาอืมโอเคไปดูเลยไหม
ไปดูเลยก็แล้วกัน
เออเออแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆถ้าเข้ามาแล้วนะครับทักทายได้เลยนะครับ3วิธีเพิ่มลูกค้าได้ไม่จำกัด ครับสวัสดีครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวกลับกล้องแป๊บหนึ่ง กลับกล้องอย่างไร
ตรงนี้ไหม ตรงนี้ได้ไหม
อ่า ได้
เห็นใช่ไหม
เออเดี๋ยวหมุนหมุน เดี๋ยวหมุนตัวนี้
โอเควันนี้ มาทำ วันนี้เรามาทำเป็นเมลอนโซดานะครับนี่วัตถุดิบของเราวันนี้ อันนี้เลย เป็นเมลอนนะครับอันนี้เป็นเนื้อเมลอนสดๆนะ ร้านเราใช้เมลอนสดนะครับในการทำโซดานะครับ
อืม
บางทีเพื่อนๆมาทานอาจจะไม่รู้เนาะว่าของเราคือใช้เมลอนสดไม่ได้ใช้แบบกลิ่นหรือไซรัปนะ
อืม อืมอืม
นี่เป็นเมลอนเนื้อส้มนะครับตัวนี้ แล้วก็อันนี้เป็นเมลอนสีเขียวเดี๋ยวเราจะใช้ตกแต่ง
อืม
เนาะด้านบนแก้วนะครับ
อืม
เมลอนเขียวเสียบไม้ไว้ละ
อืม
โอเค ถือให้หน่อย อันดับแรกนะครับ อันดับแรกนะครับก็เท นี้เลย
ครับ
น้ำเมลอนนะครับ เมลอนสีส้มหวานๆเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่ น้ำแข็งแป๊บหนึ่งนะครับไปใส่น้ำแข็ง มาแล้ว นี่ใส่น้ำแข็งมาแล้วนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวใส่โซดา โอเคเปิดโซดา เราใส่โซดาลงไปนะ เมนูนี้ก็ง่ายๆเนาะเหมาะกับ ร้อนๆแบบนี้นะครับ
อืมอืม
แค่นี้แหละแล้วก็ อันนี้ลงไปเลยนะครับใส่ เมลอนสดนะครับใส่ลงไปแล้วก็ตกแต่งด้วยพาสเล่นิดนึงนะครับนี่
อืม
แล้วก็ปิดฝานะครับ โอเค เติม โซดานิดนึงให้มันเต็มๆนะครับ
อืม
แค่นี้ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เลย
เดี๋ยว ถือไว้ก่อน มองกล้องด้วย
เห็นไหม
โอเค
ตัวน้ำเมลอนด้านล่างนี่เราจะแบบปั่นนะเราใช้เมลอนสีส้มนะครับปั่นให้มันละเอียดเนาะ
อืม อืมอืม
เวลาผสมกับโซดามันก็จะออกมาเป็นสีนี้
อืม
เราเพื่อนๆทานแล้วก็มันก็จะได้ทานตัวเนื้อเมลอนสีเขียวด้วยนะครับ
อืม
โอเค ก็นี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งคุยเนาะว่าวันนี้มี3วิธียังไง
เพิ่มลูกค้า
เพิ่มลูกค้านะ
ได้ไม่จำกัด
ใช่แล้วก็เพิ่มรายได้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปคุยกันในซุ้มนะครับ
อืม เดี๋ยวฝากหยิบ อีกแก้วหนึ่งให้หน่อยโอเค
เดินไปก่อนเลย
เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า อ่า
วันนี้เปลี่ยนมุมเหรอ
เห็น
ไม่ไว้มุมตรงมุมเดิมดีกว่านะ
มุมเดิมคือ
ตรงเนี้ยกล้องตั้งตรงเนี้ยมันหน้ามันจะชัด
อ๋อเหรอ
ใช่
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ โอเค นะเพื่อนๆใครเข้ามาก็ทักทายกันนะครับ
ต้องเอามือไว้ใกล้ๆไมค์เพราะว่า เอาไมค์ไว้ใกล้ๆปากเพราะว่าไม่งั้นมันจะ ไม่ชัด สวัสดีครับ
เพราะว่ามีคนดูตั้งหลายคนเลย
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
<laughs> ระหว่างนี้อ่ะมีอันนี้มาฝาก
อันนี้คือ เป็น
ชาไทย
ชาไทยเย็นนะครับไทยทีไทย milk tea นะครับแบบเย็น
มีเมลอนนะครับ
เมลอนโซดาเอาไว้ใกล้ๆหน่อย
ขออนุญาต กินไปด้วยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้อากาศร้อนมากเนาะ
ครับวันนี้ ครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วทักทายได้เลยก็วันนี้นะครับมี3วิธีเพิ่มลูกค้าได้ไม่จำกัดนะเป็นการเพิ่มรายได้ด้วยสำหรับคนที่ทำธุรกิจอยู่เนาะ ก็เวลาขายของนี่ขายกันที่ไหนเอ่ย ก็ หนึ่งช่องทางนะครับที่จะเพิ่มลูกค้าคุณได้ไม่จำกัดเนาะแล้วก็เป็นการเพิ่มรายได้ก็คือการทำ อะไร
ทำอะไร
เฟ
<laughs> ทำ
ซบุ๊ก
Facebook นะ
เพจนะครับ Facebook Page เนาะวันนี้เราจะมี3วิธีเนาะในการทำ
ใช่ทำเพจ Facebook
Facebook Page เนาะให้คุณมีลูกค้าได้ไม่จำกัด แล้วก็แน่นอนรายได้ยอดขายก็เพิ่มขึ้นแน่นอน
ใช่
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งคืออ้าว
คือ ข้อหนึ่งก็คืออ๋อเราหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่นับพูดหมดเลยตรงนี้
ครับข้อหนึ่งก็คือ มีคนติดตามได้ไม่จำกัด ข้อดีของ Facebook Page ที่ต่างจาก Facebook Account ทั่วไปนะครับก็คือ ข้อนี้แหละเนาะ มีคนติดตามได้ไม่จำกัดเพราะว่า แน่นอนเพื่อนๆถ้าได้ดูไลฟ์ของเราอยู่เนาะหรือติดตามเพจเราเนี่ยก็อาจจะติดตามจาก เป็น Facebook Account เนาะที่เป็นชื่อส่วนตัว ซึ่ง ถ้าเราจะขายของใน Facebook Account ส่วนตัวเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดเพราะว่ามีเพื่อนได้แค่ 5,000 คน
5,000 คน
มีจำกัด 5,000 คนเนาะแล้วก็ ถ้าสมมุติตอนนี้เรามีเพื่อนอยู่ใน Facebook ส่วนตัวนะประมาณ600คนถ้าสมมุติเราขายสินค้าใช่ไหมบน Facebook ส่วนตัวเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆเห็นแค่600คน ซึ่ง ถ้าเราอยากให้คนเห็นมากขึ้นหรือรายได้ยอดขายมากขึ้น
อืม
เราก็ ต้องไป add คนเพิ่มถูกไหม
อืม
add คนเพิ่มเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไป add เพื่อนของเพื่อน
แล้วเขาไม่อยาก
เนอะ
add เราอ่ะทำไง
เออก็ต้อง add คนใหม่เออ
โอ้ ก็คือ
ใช่ไหม
เขาไม่รับ add เราเรา
อืม ใช
ก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้เพื่อนเพิ่ม
่ ใช่ใช่เออเราก็ จะขายสินค้าได้ไม่ถึง5,000คนเนาะแล้วก็มันมีข้อจำกัดตรง5,000คนนี่แหละเพราะฉะนั้นถ้า เพื่อนๆขายสินค้าเนาะหรือบริการอะไรก็แล้วแต่ อยู่บน Facebook ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยน ก็คือ Facebook ส่วนตัวคงเดิมอยู่แหละเนาะแต่ว่าแยกเป็น Facebook Page
ที่เป็นแนว
ที่ ที่ไว้ทำธุรกิจ
เป็นธุรกิจเนาะมันจะสามารถ
อืมอืม
add หมายถึงว่าเพิ่มเพื่อนหรือคนมากดไลค์เราอะไรเงี้ยได้จำนวนไม่จำกัด
อืมอืม อืมคนติดตามคนไลค์ก็ได้หลักแสนหลักล้านเป็น10
ใช่
ล้าน100 ล้านคนได้อืมอืมอันนี้
อืมอืม นั่นก็แสดงว่าเวลาเรา ทำโฆษณาหรือ
อืมอืม
ทำสินค้าอะไรออกมาคือ
อืม
มันก็จะถึงคนจำนวนมาก
อืม
เนาะ
อืม
อ่ายิ่งใครมีฐานแฟนหรือแบบคนที่มาไลค์เราเยอะๆอย่างเงี้ย ก็คือเราก็สามารถสื่อสารเนาะ
อืม
ก็คือมีข่าวสารมีอะไรเงี้ยก็บอกกล่าว แล้วคนก็จะเห็นทั่วถึง
อืมอืม
โอเค
เนาะอันข้อแรกก็คือ เพิ่มลูกค้า โดยทำ Facebook Page เพราะว่ามีคนติดตามได้ไม่จำกัด อันนี้ข้อหนึ่งเนาะ ข้อ2ก็คือ Facebook Page เนี่ย มีเครื่องมือในการทำการตลาด คือเวลาถ้าสมมติเรา โพสต์ขายสินค้าหรือบริการเนาะลงไปใน Facebook Account ส่วนตัว เราจะไม่รู้เลยว่า มีคนเห็นกี่คน ใช่ไหมเพื่อนๆ เพื่อนๆใน friend เราเนี่ย เห็นกี่คนอ่านไปแล้วกี่คน ซึ่ง
อืม
ใน Facebook Page เนี่ยสามารถ รู้ได้
อืม
ว่าโพสต์ที่เราโพสต์ไปเนี่ย reach เนาะ reach ก็แปลว่าเข้าถึง คนน่ะกี่คน
อืม
เพราะฉะนั้น
หมายความว่าคือ Facebook เขามีระบบเหมือนหลังบ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืมอืม
ที่ทำให้เราแบบ เข้าไปดูได้ว่าฐานลูกค้าเราเข้ามาอ่านกี่คนเข้ามาไลค์กี่คน
อืม ใช่หรือมี
เป็น
engagement ก็คือม
อ่า บอกได้ไหมว่า
ีปฏิสัมพันธ์
เป็นเพศไหนอะไรเงี้ยผู้ชายผู้หญิงอะไรอย่างงี้บอกได้ไหม
มีสถิติได้
อืมอืม
เนาะ
แสดงว่าเขาละเอียด
อันนี้ ใช่ก็เป็นเครื่องมือไว้สำหรับทำธุรกิจโดยเฉพาะเลย เนาะ ก็ข้อ 2ก็คือ
อืมอืม
Facebook Page เนี่ยมีวิธีมีเครื่องมือสำหรับการทำการตลาดเนาะซึ่ง จริงๆเครื่องมือเขามีเยอะเนาะ
อืม
ซึ่ง ในอนาคตเราก็จะมาทยอยแบ่งปัน ให้เพื่อนๆได้
อืม แสดงว่า
ฟังกัน
คือถ้าใครที่ค้าขายหรือทำธุรกิจเนาะ
อืม
ก็ต้องมี
อืม
เป็นเพจเกี่ยวกับธุรกิจแล้วแหละต้องแยกออกมาจากเพจส่วนตัวนะ
อืมอืม อืมอืม
อันนี้แนะนำเลยนะครับ
อืมอืม
เนาะเพราะว่ามันจะได้ฐานลูกค้าฐาน ได้ฐานลูกค้าอะไรเพิ่ม
ฐานแฟนเพิ่ม
ฐานแฟนเพิ่มแบบไม่จำกัดด้วย
อืม อืมอืม
อ่า เนาะ
อืมส่วนข้อ3นะครับก็คือ Facebook Page เนี่ย ยิงโฆษณาได้
อืม
อันนี้เป็นข้อดีมากๆเลยที่ช่วยสนับสนุนการทำธุรกิจเนาะเพราะว่า แน่นอน ในการทำธุรกิจเราก็อยากให้คนรู้จักสินค้าหรือบริการเราเยอะๆใช่ไหมเข้าถึงคนเยอะๆเพราะฉะนั้น มันก็จะมีเครื่องมือที่เขาเรียก Facebook Ad เนาะก็คือ ทำโฆษณาเวลาเพื่อนๆ เลื่อนฟีดใช่ไหม ตรง โฮมของ Facebook เนาะฟีดของเพื่อนๆอ่ะมันก็จะมีรูปลูกโลกขึ้นมา เอ๊ะอันนี้มัน โอเค มันจะมีรูปลูกโลกขึ้นมาเนาะแล้วมันก็จะเขียนว่าสปอนเซอร์ใช่ไหม sponsor ad
อืม อืม
หรือว่าได้รับการสนับสนุน อันนี้ก็คือหมายความว่าเป็นโฆษณาที่ เพื่อนๆน่ะโดนยิงโฆษณามาโดนเนาะ
อืมอืม
ซึ่ง โฆษณาของ Facebook เนี่ยมันก็มีข้อดีมากๆเลยเพราะว่ามันสามารถจำกัดกลุ่มเป้าหมายได้ คือจำกัดความชอบความสนใจเนาะ หรือว่า เป็นการศึกษาใช่ไหม ว่าเป็นพ่อแม่ที่มีลูกอายุกี่ขวบอืม
อืม
แล้วก็อ๋อมีรายละเอียดเยอะมาก
คือเราสามารถเขาเรียกว่า target group
อืมอืม
เลือกว่า กลุ่มเป้าหมายเราที่เราต้องการอ่ะ
อืมอืม
ที่เราต้องการนะ
อืมอืม
สมมติอย่างร้าน เราเงี้ยขายไอศครีมนะ
อืม
ก็อาจจะเป็นกลุ่ม ครอบครัวที่มีลูกเงี้ยกลุ่มวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
นะเราสามารถ target group แล้วก็ยิงตรงถึงกลุ่มเป้าหมายเราได้เลย
อืม อืม อืม
ซึ่งมัน Facebook มันแม่นยำมาก
อืมอืมซึ่งถ้าเป็นโฆษณาสมัยก่อนเนาะพวก
นะ
ทีวีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องซื้อไปปุ๊บเราอาจจะเลือก บางรายการได้ใช่ไหมแต่ว่าเราเลือกคนที่เห็นไม่ได้คือก็เห็นกันทั้งบ้านอ่ะ ใช่ไหมเห็นกันทั้งบ้านหรือว่าบางทีถ้ากระพริบตานานไปหน่อยก็ผ่านไปละไม่เห็นละ
ใช่ อ่า
เออเออ
ใช่
ซึ่งจะไม่เหมือน Facebook ที่ มันจะเออ
คือ Facebook เนี่ย
เราสามารถเจาะได้เลย
มันวัดผลได้ไง
อืมอืม
มันวัดผลเป็นตัวเลขได้แล้วก็วัดผลว่าเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยคือมันละเอียดมากมันไม่เหมือนทีวีเนาะทีวีนี่คือเป็นสื่อเก่าแล้วแหละ
อืม อืม อืม
<laughs> อาจจะโดนพวกYouTube อะโดนพวกเนี้ยจะ disrupt นะครับ
อืมก็โดน Facebook นี่แหละเออ
ครับ
disrupt ก็ก็คือ อันเนี้ย ก็เป็น สิ่งที่ Facebook Ad เนี่ยเป็นสิ่งที่ ดีมากเนาะในการเพิ่มลูกค้าขยายฐานลูกค้าเนาะซึ่ง อีกปัจจัยหนึ่งก็คือที่จะทำให้ โฆษณาได้ผลเนาะก็คือการทำโพสต์
การทำโพสต์
การทำโพสต์อย่างที่เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะว่าการทำโพสต์ Facebook ที่ มีคุณภาพ ใช่ไหมเหมือนการเขียนเช็ค รายได้ให้คุณอ่ะอืม
การเขียนเช็คให้ตัวเองใช้เปล่า
อืมอืมเออว่าอยากใช้เงินอยากได้เงินเท่าไหร่อะเนาะเออก็ทำโพสต์ให้
อ่าอืม ต้องเป็นโพสต์ที่มีคุณภาพ
อืมอืม
เนาะเขาเรียกมีโพสต์มีคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ
ใช
ท่ำให้คนอยากติดตามทำให้คนอยาก
อืม
มาซื้อของอะไรเงี้ยซื้อบริการซื้อสินค้าเราอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมซึ่งอย่าง ยกตัวอย่างอย่างร้านเราเนาะอย่างตอนก่อนหน้านี้ที่ สถานการณ์โควิดเนาะ คนก็ไม่อยากออกจากบ้านใช่ไหม แต่ว่าร้านเรายังเปิดอยู่เออเปิดได้เพราะว่าสาธารณสุขเขามาดูเนาะแล้วก็แนะนำว่าให้ลดจำนวนโต๊ะที่นั่งใช่ไหมแล้วก็นั่งโต๊ะแต่ละโต๊ะให้ห่างกันใช่ไหมแล้วก็มีเจลล้างมือมีอ่างล้างมือมี การใส่หน้ากาก ใช่ไหมการใส่ถุงมืออะไรเงี้ย ร้านเปิดได้แต่ว่า คนไม่มีคนข้างนอกทำไงอ่ะเราก็ต้อง
อืม
ยิงโฆษณาใช่ไหมยิงโฆษณาไปหา กลุ่มเป้าหมาย ที่อยู่ในรัศมีใช่ไหม เพื่อที่จะบอกว่าเออร้านเรามี อะไร
ร้านเรายังเปิดอยู่
เออ เออร้านเรายังเปิดดูยังมีสินค้า
ยังมีบริการอยู่ มีสินค้า
อืม
แล้วคือเราก็สามารถสื่อสารกับลูกค้าได้เนาะสื่อสารกับเพื่อนๆอ่ะได้นะฮะก็คือ
อืม อืมอืม
จะรู้เพื่อนๆที่ติดตามเพจเราอ่ะก็จะรู้ความเคลื่อนไหวของร้านเราตลอด
อืมอืม
เนาะ
อืมเพราะ
ร้านเรามีเมนูใหม่ไหม
อืม
ยังไงมีการปรับเปลี่ยนโยกย้าย
อืม อืมหรือ
ปรับเปลี่ยนโต๊ะหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม หรือมีการ
ปรับเวลา
delivery อ่delivery หรือว่ามี ไปส่งใช่ไหมหรือว่าไปซื้อทุเรียนไปซื้อดอกไม้ใช่ไหมเพื่อมาเข้าร้านอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น อันเนี้ยก็คือ แน่นอน การยิงโฆษณาใช่ไหมการยิงโฆษณา Facebook อันนี้เป็น ข้อ3เนาะ
อื
อืมอืมอืม
ม ก็
นั่นแหละ
นะ เพื่อนๆก็คงได้ประโยชน์นะจากตรงนี้คือถ้าเพื่อนๆสามารถแบบนำไปปรับใช้อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืมอืม
ก็เชื่อว่าเลยว่าจะเพิ่มลูกค้า
อืมอืม
แล้วก็ที่แน่ๆคือเพิ่มรายได้ได้เนาะ
อืมอืม
อืม
อืมอืมซึ่งอย่างโฆษณาข้อ3เนาะอย่างโฆษณา Facebook เนี่ย โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยากได้รายได้เท่าไหร่ล่ะ ใช่ไหมก็ถ้ามีเงินน่ะเหมือนถ้าเรามีเงินเยอะเนาะเราก็ยิงโฆษณาเยอะคนพอคนเห็นเยอะแล้วโพสต์มีคุณภาพด้วยอันนี้ก็สำคัญนะโพสต์มีคุณภาพ
อืม
ซึ่ง ในอนาคตเราก็จะมาแบ่งปันเนาะเคล็ดลับการทำโพสต์ที่มีคุณภาพหรือว่าการยิงโฆษณา ใช่ไหมอืม
คือการนำโพสต์ที่มีคุณภาพหรือการยิงโฆษณาเนี่ยมัน
หรือการทำ Facebook Ad อืมอืม
ก็มีหลัก การ ใช่มันก็มีหลักการของมันอยู่นะ
อืมอืม
มันมีวิธีการ เขาเรียกว่ายังไงอะที่มันได้ผลอะทำแล้วได้ผล
อืมอืม
คือไม่ใช่ว่าเราอยู่ๆอยากจะโพสต์อะไรก็โพสต์ได้อยากจะพูดอะไรก็พูดอะไรเงี้ยมันจะแบบมันไม่ได้มันสเปะสปะไง
อืมอืม อืมอืมอืม
มันมีวิธีการแล้วมีเคล็ดลับอยู่นะครับ
อืม อืมอืม
ซึ่งเพื่อนๆก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับ
อืมอืมอ่า ประมาณนี้ก็ได้แล้วเนาะ3วิธีเพิ่มลูกค้าได้ไม่จำกัดเท่ากับเพิ่มรายได้ก็คือ ทวนให้เนาะวิธีที่1
อีกหนึ่ง
ก็คือ ทำ Facebook Page เพื่อให้มีคนติดตามได้ไม่จำกัดเนาะข้อที่ 2ก็คือ
นี่อะไร อืม
ใช้เครื่องมือการทำการตลาดเนาะใน Facebook Page แล้วก็ข้อ3ยิงโฆษณา อืม อันนี้ก็เป็น
อืมอืมอืม
3 วิธี
สามวิธีนี้เด็ด
ที่
<laughs> บอกเลยว่าเด็ดมาก
อืม อืมอืม
<laughs> ถ้าใครสามารถเอาไปปรับใช้นะครับรับรองเลยอ่ะ
อืม อืมอืม
ได้ผลแน่ๆ
อืมอืม
เพิ่มลูกค้าด้วยเพิ่มรายได้ด้วยนะครับ
อืมอืมแล้วก็จริงๆสร้างแบรนด์ได้ด้วยเนาะอืมอืม
ใช่ อืม
อืมเพราะว่าอย่างเราเนาะ จุดเด่นเราเป็นไอศกรีม soft cream ใช่ไหม เป็นผลไม้แท้ มีความเข้มข้นหอมอร่อยเงี้ยเราก็ต้องสื่อสารเนาะสร้างแบรนด์สร้างจุดยืน ที่แข็งแรงของเราเนาะผ่าน เนี่ย Facebook เนี่ย แล้วก็สื่อสารไปให้เพื่อนๆ เนาะไปหาลูกค้า ให้ทราบตรงนี้
โอเค
โอเค
น่าจะ
ก่อน
ครบจบ ทั้งสามข้อ
ก่อนจากกันแน่นอน
มีอะไรเอ่ย วันนี้มีมุกหรือมีคำคม
สร้าง ธุรกิจแนวคิดครีเอทีฟวันนี้นะครับก็มีคำคม
อ่า
ของพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กนี่เองนะพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์ก ที่เป็นผู้ก่อตั้งเนาะเป็นเจ้าของ Facebook รู้กันหรือไม่ว่าวันที่14พฤษภาอีกไม่กี่วันเนี้ย เขาอายุ เท่าไหร่ให้ทาย
เออไม่ค่อยติดตามเขาเลยอ่ะ อายุเท่าไหร่อ่ะเขาน่าจะยังเด็กเด็ก
ก็
35แล้วกัน
โอ้ยเก่งว่ะ 36
ไม่รู้ว่าเดาเอาเหรอ
อ่า
เดาเอานะเนี่ย
10 วันที่14พฤษภานี้พี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเนาะเจ้าของ Facebook อายุ36
โอ้โหเด็กโกคูโนตอีก
เฮ้ย <laughs> อะไรเรานะ20กว่าๆก็ รู้กันหรือไม่ว่า พี่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเนี่ย ตอนนี้เขามีทรัพย์สิน 54,300 ล้านดอลลาร์
ดอลลาร์50,000โอ้โห ถ้าคิดเป็นเงินบาทมันเท่าไหร่อ่ะ
54,300 ล้านดอลลาร์
ดอลลาร์นะครับไม่ใช่บาทนะ
ถ้าคิดเป็นเงินไทยคือ
เท่าไหร่
1,600,000 ล้านบาท
อืมล้านล้านเปล่า
ก็คือ
ล้านล้าน
1.6 ล้านล้านบาท
โอ้โห
พี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กตอนนี้ทรัพย์สินนะทรัพย์สินนะ
ขอสักล้านหนึ่งเด้อ
<laughs>
<laughs> ขอสักเศษเศษเสี้ยวเศษเล็บ
แล้ว วันนี้ก็คือเรา พูดถึงเรื่อง Facebook Page ของพี่มาร์คเนาะ ก็คำคมของพี่มาร์คนะเอามาฝาก2อัน อันแรกเนาะ พี่มาร์คเขาบอกว่า The greatest success come from having the freedom to fail ก็คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ทั้งหลายเนี่ยมาจาก ความอิสระที่สามารถล้มได้
อื
ที่สามารถล้มเหลวได้
ม โอ
อืม้ คือความหมายความหมายก็คือ
คมมาก อุ้ยบาดนิ้ว <laughs> ใช่
เอ่อ ความหมายก็คือ
<laughs> คม
ความหมายก็คือ เหมือนทำแบบ ล้มลุกคลุกคลานได้อะเอออันนั้นอาจจะสำเร็จ
อืม
อืม
ก็คือมันความสำเร็จมันไม่ได้มากันง่ายๆอ่ะมันต้องฝ่าฟันมันต้อง
อืมอืม
มีล้มลุกคลุกคลานต้องเนาะบักบั่นอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
ต้องล้มเหลวมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งมันถึงจะประสบความสำเร็จ
อืมอืม อืมอืม
ขึ้นมาได้เนาะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบมีความพยายามอ่ะเนาะ
อืมอืม
ก็คืออย่าย่อท้ออะ ถึงจะสำเร็จนะครับ
อืม ใช่ใช่ก็คือ ทำ ทำแบบว่า สนุกสนุกเนาะ ทำเหมือนการทดลองเนาะแล้วก็ เออความสำเร็จจะมาถ้าแบบว่า ทำแบบว่าไม่สามารถเครียดมากไม่สามารถล้มลุกคลุกคลานอะไรได้นี่ โอ้โหเหนื่อยเนาะอืมอืม
ใช่
อันนี้เป็นคำคมแรก
ก็เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาเราทำอะไรใหม่ๆอ่ะทำงานโน่นทำงานนี่อะไรเงี้ยก็ถือซะว่ามันเป็นการทดลองอะ
อืมอืม อืม
ทดลองดูถ้ามันไม่สำเร็จเราก็แค่ทำใหม่
อืมอืม
แต่คือเราไม่ได้เสียอะไรแต่ว่าเราได้ประสบการณ์เราได้ความรู้เพิ่ม
อืม อืมอืมอืม
อ่า นะคมไหมคมไหม <laughs> โอเค
อืม เออเออเออ โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่ง เขาบอกว่าพี่มาร์กเนาะบอกว่า people don't care about what you say they care about what you build อืม แหม
accent
สำเนียงเป็นไง
accent สำเนียงแบบอือหือเป๊ะมาก
ไม่ไม่
ไม่เป๊ะ
อ่าก็คือเขาบอกว่า ผู้คนเนาะไม่แคร์ ว่าคุณพูดอะไร แต่เขาแคร์ว่าคุณสร้างอะไรอื
อืมอืมอืม
ม คมไหมคมไหม
มันเหมือนเขาเรียกอะไรสร้างประโยชน์อะไร
อืมอืม
เนาะแก้ปัญหาอะไรให้กับสังคมอะไรเงี้ยแก้ปัญหาอะไรให้กับ
อืม ผู้คน
ผู้คน
อืมอืมอืม
เนาะ อืม
ใช่เขาไม่ได้แคร์คุณเนอะว่าแบบ พูดอะไรอย่างเงี้ยอืมบางทีคำพูดมันเสกสรรได้เนาะอืมอืม
ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือคำพูดจะพูดยังไงก็ได้ไงจะพูดให้สวยหรูจะพูดให้ดูต่ำต้อยคุณสามารถประดิษฐ์ประดอยคำพูดได้แต่ที่เห็นชัดๆอะคือ
อืม อืม
ผลงาน
อืมใช
ถูกไหม่ แต่ที่เห็นชัดๆคือผลงานที่ปรากฏออกมาเป็นรูปเป็นร่างและสามารถมีประโยชน์แล้วแก้ไขปัญหาได้
อืม อืม อืมอืมอืมอ่าใช่ไหมซึ่งพี่มาร์คเขา
อ่า โอเค
Facebook นี่ ก็มีประโยชน์เนาะทำให้เราเชื่อมต่อกันได้ใกล้ชิดขึ้น โอเควันนี้ก็ ประมาณนี้
ครับใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็พวกเราจะได้หา
อืม อืมอืมครับ
ข้อมูลนะที่มีประโยชน์นะให้มาแชร์
อืม
มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ
อืมอืม
เนาะ
ครับแล้วก็วันนี้ร้านเอลฟินฟาร์มนะครับ ปกติก็คือเปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับแล้วก็หยุดทุกวันอังคาร 1 วัน วันนี้ก็ยังเปิดอยู่เนาะถึง 2 ทุ่ม
2 ทุ่มนะครับ
ครับวันนี้ผมครูโน้ตนะครับ
ผมโค้ชโด้นะครับ
ลาเพื่อนๆกันไปก่อนถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ก็กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด
ใช่
ข้อมูลดีๆ
หรือใครอยากดูย้อนหลัง ดูคืออะไรอ่ะเรามีวิธี มีข้อคิดเนาะ
อืม
ต่างๆที่เราเคยไลฟ์ไว้สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ
อืม
ก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์เนาะถ้า
อืม
เอานำไปปรับใช้ นะครับกับเรื่องส่วนตัวหรือธุรกิจของเพื่อนๆเองนะครับ
อืม อืม อืมโอเคครับวันนี้ยังไงลาไปก่อนนะครับ
โอเคบ๊ายบาย
โอเค สวัสดีครับบ๊ายบาย อยู่ไหน นี่